รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในพระรัตนตรัยคือพุทธะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียสถาน และปูชนียวัตถุหลากหลายสร้างขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพุทธบารมี แต่พระบรมสารีริกธาตุเป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่เชื่อว่า บังเกิดจากพระวรกายของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน สักการะพระบรมสารีริกธาตุข้อพระหัตถ์เบื้องขวา ณ ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ถนนพระรามหนึ่งปทุมวันกรุงเทพทุกวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ มูลนิธิถาวรจิตถาวโรวงมาลัยโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม แปด แปด สอง สอง และ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า สี่ หก ห้า อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย ข้าพเจ้า ขอน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อหังวันทามิสัพพโส ข้าพเจ้า ขอนมัสการองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ด้วยประการทั้งปวง รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในพระรัตนตรัยคือพุทธะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียสถาน และปูชนียวัตถุหลากหลายสร้างขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพุทธบารมี แต่พระบรมสารีริกธาตุเป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่เชื่อว่า บังเกิดจากพระวรกายของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน สักการะพระบรมสารีริกธาตุข้อพระหัตถ์เบื้องขวา ณ ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ถนนพระรามหนึ่งปทุมวันกรุงเทพทุกวัน ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ มูลนิธิถาวรจิตถาวโรวงมาลัย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม แปด แปด สอง สอง และ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า สี่ หก ห้า อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย ข้าพเจ้า ขอน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น อหังวันทามิสัพพโส ข้าพเจ้า ขอนมัสการองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ด้วยประการทั้งปวง จิตดิ้นรนกลับกลอกป้องกันยากห้ามยาก คนมีปัญญาสามารถทำให้ตรงได้ เหมือนช่างศรดัดลูกศร
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมจารีสุขังเส ติ ต้องขออนุโมทนาสาธุการกับท่านผู้เฝ้าติดตาม รับฟังรับชม รายการเจริญธรรม รายการเส้นทางสายธรรม และรายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการผ่านสื่อโทรทัศน์วิทยุ สิ่งตีพิมพ์แม้ที่สุด ระบบ ดับเบิลยู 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 ดอทวอน ดอท เน็ต ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอทวอน ดอท เน็ต และ ดับเบิลยู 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 ดอทวอน ดอท โอ อาร์ จี ดับเบิลยู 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 ดอทวอน ดอท โอ อาร์ จี เป็นความดีที่ให้ความสะดวกซึ่งกันและกัน ถือว่าทีมงานผู้รับผิดชอบคุณสมชาติรอบกิจและหมู่คณะ ต่างเป็นภาระส่งเสริมสนับสนุน ความตั้งใจจริงและจริงใจของทุกท่านทุกคน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการได้ชมและได้ฟังอย่างต่อเนื่อง มั่นใจและแน่ใจว่าจะมีผล ต่อการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น โลกแห่งความจริงนั้นต้องอยู่ด้วยความเป็นธรรม และอยู่ด้วยความชอบธรรม ตามกติกาที่โลกสมมุติกำหนดไว้ ว่ากรอบของการอยู่ ต้องอยู่ด้วยกรอบของศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถือเป็นกฎเป็นเกณฑ์เป็นระเบียบปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ดีแล้ว ถือว่าต่างคนต่างก็มุ่งเพื่อที่จะสร้างเสริม ความดีงามแห่งตนของตน ให้ก่อเกิดซึ่งคำว่ามรรคและผล บนเส้นทางแห่งความสุขและสำเร็จ ดังที่ตั้งใจกัน ตระหนักไว้อยู่เสมอว่า ชีวิตใครใครก็รัก สมบัติใครใครก็รัก ขึ้นชื่อว่าสามีภรรยาบุตรธิดา ความเป็นเจ้าของต่างก็มีอยู่ ขึ้นชื่อว่ารักและหวงแหน เป็นสิ่งที่มีไว้กับทุกท่านทุกคน ขึ้นชื่อว่าความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นสิ่งที่จำปรารถนา ดังนั้น ข้อปฏิบัติใดๆที่ต่างก็มุ่งเรื่องพระธรรมเรื่องพระวินัย จำต้องละเอียดต่อการรับผิดชอบตนของตน โดยข้อวัดปฏิบัติที่ดูเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง ตระหนักว่าจะไม่ทำอะไรขาดการรับผิดชอบ จะไม่พูดอะไรที่ขาดการรับผิดชอบ พฤติกรรมใดๆที่แสดงออก ด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม มุ่งเพื่อความดีงาม มุ่งเพื่อความเป็นศีลเป็นธรรม ในกิจกรรมที่มีอยู่ก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าความไม่รู้จริงของมนุษย์ ย่อมมีอยู่ทุกยุคทุกสมัย โอกาสที่จะคลาดเคลื่อนจากความดีงาม โอกาสที่คลาดเคลื่อนจากความดีงามก็มีง่าย ดังนั้นหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ให้ใช้หลักนิสัมมะกรณังเสยโย ตึกตรองไข้ครวญให้ดี ก่อนที่เราท่านทั้งหลาย จะพึงหาทำอะไร จะพึงพูดอะไร ต่อแม้การให้โอกาสได้นำเสนอแนวความคิดความบ้าน จำต้องทบทวนกันกรองแล้วกันกรองอีก ค่อยนำเสนอชีวิตของการอยู่ก็จะอยู่ได้อย่างเป็นศีลเป็นธรรม ตระหนักไว้บนพื้นฐานของชีวิตแต่ละวัน ว่าโดยความตั้งใจจริงแล้ว ต่างก็มีภาระมีหน้าที่ ซึ่งเป็นความดีของแต่ละคน ถ้าว่าโดยภาระโดยหน้าที่แห่งตนของตนมีอยู่อย่างไร ถ้าว่าหมู่คณะตั้งใจและจงใจ ที่จะรับผิดชอบภาระหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ ในโลกสมมุติอย่างไร จำต้องดูแลเอาใจใส่สนใจ รับผิดชอบในกรอบในกติกา ในภาระหน้าที่ผูกพันนั้นๆชีวิตแห่งเราท่านทั้งหลายก็จะเป็นชีวิตที่ดูต่าง จากสัตว์บกสัตว์น้ำโดยทั่วๆไป จากใจถึงใจต่างก็มุ่งเพื่ออยู่ แห่งการเสริมสร้างบารมี เพื่ออยู่แห่งการส่งและสานต่อความดีงามทุกรูปแบบ บนเส้นทางของชีวิตแห่งเราแต่ละคน ผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศล จึงพยายามวางพื้นฐานแห่งการอยู่ด้วยข้อวัดปฏิบัติอันดีงามของแต่ละคน เริ่มต้นด้วยลักษณะเป็นผู้ให้ ให้โอกาสให้อภัยให้กำลังใจ ให้ข้อคิดสะกิดใจเป็นพื้นฐานแห่งการอยู่ต่อเนื่องกันไป แต่ว่าโดยส่วนแล้ว จำต้องย้ำจุดกรอบกติกาของการอยู่ของเราแต่ละท่านแต่ละคน ทะเลยังมีฝั่งโน้นฝั่งนี้ ภูเขาก็ยังมีฝั่งโน้นฝั่งนี้ ดังนั้นการมีกรอบการมีกติกา จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นในหมู่ในคณะ แต่ว่าต่างจากสัตว์บกสัตว์น้ำเพราะมีกฎมีระเบียบมีแนวทางปฏิบัติที่กำหนดไว้โดยโลกวิสัย เส้นทางของการแก้การปรับจึงเป็นสิ่งที่ ชอบและชอบด้วยธรรมและพระวินัยเป็นความเข้าใจร่วมกันโดยส่วนมาก ในโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามียศก็เสื่อมยศมีลาภก็เสื่อมลาภมีสุขก็มีทุกข์มีนินทาก็มีสรรเสริญความจริงปรากฏอยู่ทุกยุคทุกสมัยว่าแต่เราท่านทั้งหลายตั้งใจอย่างไร จำต้องรักษาความตั้งใจของตนของตนอย่างนั้นต้องละเอียดต้องรอบคอบต้องสุขุมต่อความจริงที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราแต่ละคนพยายามรู้เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดของการเข้าไปเกี่ยวข้องผูกพันนั้นๆชีวิตแห่งการอยู่ของเราแต่ละท่านแต่ละคนถึงจะมีผลแห่งความว่าเป็นอยู่ที่ดีเลิศประเสริฐด้วยเส้นทางของชีวิตที่ตั้งใจ จำต้องบอกตัวเองไว้เสมอว่าเช้าเราต้องมีภาระผูกพันสายเราก็มีภาระผูกพันต่อแม้เที่ยงบ่ายเย็นต่อกลางวันและกลางคืนยังมีภาระผูกพันที่จะเสริมสร้างความดีงามให้เกิดขึ้นในจิตใจของแต่ละคนพึงรู้โดยนิสัยพึงรู้โดยอุปนิสัยแม้พึงรู้โดยส่วนลึกของแต่ละคนถ้าว่ารู้และเข้าใจตามความเป็นจริงของนิสัยอุปนิสัยและส่วนลึกของแต่ละคนใจก็จะเป็นกลางใจก็จะเป็นธรรมในชีวิตที่ต่อเนื่องผูกพันต่างก็พยายามเห็นความดีงามซึ่งกันและกันต่างก็เห็นความชอบธรรมซึ่งกันและกันพยายามดูว่ามีความดีที่เป็นส่วนต่างพิจารณาด้วยหลักการและเหตุผลว่ามีความดีที่ส่วนต่างดีต่างกรรมต่างวาระดีต่างฐานะดีต่างที่มาที่ไป ถือว่าทุกส่วนก็มีดีพยายามมองโลกให้เห็นส่วนต่างบอกว่ามีความดีตามโอกาสตามฐานะมีภูมิธรรมมีภูมิปัญญาต่างกรรมต่างวาระที่สุดแล้วใจแต่ละท่านแต่ละคนจะเปิดกว้างต่อการยอมรับสิ่งที่มีอยู่เกิดอยู่เป็นอยู่โดยทั่วๆไป เราไม่ถูกเคลือบถูกครอบเราไม่ถูกครอบถูกเคลือบด้วยสิ่งที่มีอยู่ดูว่ามีอยู่ทุกยุคทุกสมัย และเข้าใจได้ว่าเป็นอยู่อย่างนี้และมีอยู่อย่างนี้ร่ำไป แน่ใจและมั่นใจในเส้นทางของชีวิตแต่ละวันว่าต่างคนต่างก็มุ่งมั่นที่จะมีส่วนอยู่เพื่อสร้างเสริมบารมีกันมีส่วนอยู่เพื่อส่งและสานต่อความดีซึ่งกันและกันด้วยกายกรรมเต็มไปด้วยความปรารถนาดีวจีกรรมเต็มไปด้วยความปรารถนาดีมโนกรรมมุ่งมั่นต่อความปรารถนาดีต่อหมู่ต่อคณะถ้าแม้ว่าเราดูจะว่าดูไม่สะดวกใจนักดูไม่สบายใจนักแต่โดยส่วนรวมแล้วดีขึ้นต้องยอมและต้องยอมเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ จุดนี้คือเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะต่างคนต่างก็รู้ว่ามาด้วยบุญกุศลอยู่ด้วยอำนาจบุญกุศลการที่ทุกท่านทุกคนจะต้องเดินตามในที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุขผู้นั้นย่อมนั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขฐานะอย่างไร ขึ้นชื่อว่าปฏิบัติธรรมก็คือเรื่องของการควบคุมพฤติกรรมของตนโดยแนวทางที่รู้ภาระหน้าที่ของเราแต่ละคนรู้จักก้มรู้จักหมอบรู้จักคลานรู้จักยอมความเป็นธรรมย่อมเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยพึงรู้ว่าเหตุและผลมีที่มาที่ไป ว่าเราอยู่กับใคร และชุมชนใด เวลาเช่นนั้นจะต้องปฏิบัติเช่นใด เราท่านทั้งหลายต้องตระหนักที่จะต้องละเอียดต่อการอยู่ต่อเนื่องกับหมู่คณะให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปรับต้องขยับให้สอดคล้องกับการอยู่ในสังคมนั้นๆอยู่เรื่อยไป เพราะเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นไปตามยุคตามสมัยเป็นไปตามสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ถ้าว่าหมู่เราเข้าใจ ว่าอะไรที่ไม่คลาดเคลื่อนจาก ศีลจากธรรมจำต้องมีส่วนได้กระทำจำต้องมีส่วนได้แสดงออกเพื่อความดีงามเพื่อความชอบธรรมแห่งการอยู่ร่วมหมู่ร่วมคณะให้ถือว่าเป็นภาระของการอยู่ในสังคมนี้ศาสนาบุคคลศาสนาวัตถุศาสนาธรรมและกิจกรรมยังต้องอยู่ร่วมกันในสังคมในรอบสัปดาห์ก็มีภาระ ในรอบเดือนก็มีภาระ ในรอบปีก็มีภาระยิ่งท่านทั้งหลายเข้าใจว่าหกสิบปีของราชแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งเราท่านทั้งหลายต่างก็ตระหนักที่จะบอกว่า น้อมถวายด้วยข้อปฏิบัติที่ดีงามหนึ่งนั้นอมิสบูชา บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนและการอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกันสองนั้นปฏิบัติบูชาอยู่ในกรอบอยู่ในกติกาและทำตนของตนไม่เป็นที่เดือดร้อนของคนอื่นถือเป็นความยิ่งใหญ่ของการบูชาแห่งเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจอยู่เสมอว่าการบูชาอย่างนี้ถือเป็นความยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดของการเกิดมาเป็นมนุษย์การที่ต่างคนก็ตั้งใจที่จะน้อมถวายเป็นราชบูชาในโอกาสหกสิบปีของราชขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ตระหนักได้การแสดงออกในการอยู่รู้รักสามัคคีในหมู่ในคณะให้เป็นภาระให้เป็นธุระในการที่จะแบ่งเบาธุระภาระซึ่งกันและกัน ให้ถือเสมอว่าสถานที่เราก็ให้ สิ่งแวดล้อมก็เป็นใจ คำสั่งสอนอันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วว่าแต่ต่างคนต่างก็ให้โอกาสได้มีส่วนเสียสละได้มีส่วนข่มใจ ได้มีส่วนทนได้ และได้มีส่วนที่จะบอกว่า อะไรพอให้อภัยได้ เราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันบนพื้นฐานแห่งความชอบธรรมจำต้องยอมรับว่าอะไรพอยืดหยุ่นกันได้ จำต้องยืดหยุ่นกันเพราะสังคมแห่งการอยู่ก็ดูมีความต่าง ต่างตั้งแต่สีสันต่างตั้งแต่อ้วนผอมจอมตลกต่างแต่คำว่าสูงต่ำดำขาวเราต่างต้องยอมรับความจริงเป็นอย่างนี้ชีวิตของแต่ละวันก็จะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันเชื่อว่าในวโรกาสหกสิบปีของราชแปดสิบพรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ็ดสิบห้าพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นโอกาสที่ควรได้แสดงออกด้วยคำว่ารู้รักสามัคคีในหมู่ในคณะ อะไรที่พอยืดหยุ่นได้ขอให้เป็นโอกาสยืดหยุ่นกันอะไรที่พอให้อภัยได้ ก็พยายามให้อภัยซึ่งกันและกันตระหนักที่จะอยู่อย่างฉันพี่น้องตระหนักที่จะอยู่อย่างรู้รักสามัคคีในหมู่ในคณะ ย้ำว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อการอยู่ในสังคมนั้นๆถ้าแม้มีอะไรเกิดขึ้น ขอให้เป็นส่วนหนึ่งดูแลเอาใจใส่ดังที่ทั้งหลายได้กระทำมาดีตลอดรอดฟัง ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้ภูเขาไฟระเบิดอุบัติเหตุเพศภัยสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกวิสัยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโลกวิสัยขอให้หมู่คณะได้ตระหนักที่จะเป็นส่วนหนึ่งแห่งการรู้รับผิดชอบและมีส่วนเอาใจใส่สนใจ ในความจริงที่ปรากฏอยู่ในสังคมนี้นั้นชีวิตแต่ละวันก็จะเป็นชีวิตที่ดีได้และมีส่วนดีขึ้นดังที่ตั้งใจ ยิ่งตระหนักว่า สิ่งที่มีอยู่เป็นสมบัติของทุกคนเกิดแก่เจ็บตายเป็นสมบัติของทุกคนสิ่งที่รักต้องพลัดพรากจากกันเป็นสมบัติของทุกคนเย็นร้อนอ่อนแข็งหนาวร้อนอ่อนแข็งก็มีความจริงเป็นเช่นเดียวกันถ้าว่าใจเป็นบุญเป็นกุศลใจเป็นศีลเป็นธรรมต้องยอมรับสิ่งเหล่านี้ด้วยความดีงามคือข่มใจและทนได้ อาศัยหลักความขยันเป็นพื้นฐานแห่งใจ เพียรพยายามที่จะทำทุกส่วนที่ต่อเนื่องและผูกพันให้ได้คำว่าสุขและสำเร็จให้ได้คำว่าสะดวกและสบายสุขสำเร็จสะดวกสบายดังที่พวกท่านตั้งใจกันแล้วต้องตั้งใจต่อไปว่าเราจะอยู่เพื่อส่งเพื่อเสริมเพื่อเติมความดีงามให้เต็มขึ้นในใจของแต่ละคนเชื่อว่าทุกท่านทำได้และได้ทำดังที่ตั้งใจกันขอให้ตระหนักไว้ว่าการอยู่ก็อยู่เพื่อเป็นการเสริมสร้างบารมีอยู่เพื่อส่งเสริมความดีแห่งตนของตนซึ่งก็มีผลต่อเนื่องกับการอยู่ร่วมกับหมู่คณะจึงเข้าใจว่าเป็นภาระผูกพันถือว่าไม้จิ้มฟันยันเรือรบมีผลกระทบต่อเนื่องซึ่งกันและกันดังนั้นอะไรที่พอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้ก็ขอให้เป็นคนมีโอกาสได้มีส่วนร่วมกิจกรรมร่วมส่งเสริมความดีงามความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมนี้ด้วยกิจวัตรปฏิบัติที่ รอบเดือนรอบปีมีกำหนดไว้แม้ที่สุดแล้ววาระโอกาสพิเศษดังที่เข้าใจกัน หกสิบปีของราชแปดสิบพรรษาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านทั้งหลาย และเจ็ดสิบห้าพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถควรเป็นการน้อมถวายส่วนหนึ่งเป็นอมิสบูชาส่วนสองเป็นปฏิบัติบูชาดังที่ท่านทั้งหลายได้กระทำดีงามมาตลอดรอดฟังขอให้เป็นเรื่องตั้งใจและจงใจที่จะทำสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นด้วยข้อปฏิบัติดังที่กล่าวมาตั้งใจจะลดตั้งใจจะละตั้งใจจะเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีตั้งใจที่จะพยายามรู้เท่ารู้ทันต่อราคะโทสะโมหะต่อตัวโลภตัวโกรธตัวหลงที่เกิดขึ้นในใจตั้งใจที่จะละตั้งใจที่จะลดตั้งใจที่จะหยุดพฤติกรรมเก่าๆที่ไม่ดีไม่งามความดีงามความเป็นธรรมก็จะเกิดได้ดังที่กล่าวมาต้องขออนุโมทนาสาธุการกับความดีงามของทุกรูปทุกนามที่ต่างก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาดีตลอดรอดฟังขอจงได้คือความสุขความสำเร็จคำว่าสะดวกและคำว่าสบายจงมีจงเกิดกับทุกรูปทุกนามจงทุกประการจงทุกท่านทุกคนด้วย เทอ
เพื่อสืบสานจรรโลงพระพุทธศาสนา สร้างบุคลากรอันเป็นเนื้อนาบุญ มูลนิธิถาวรจิตถาวโรวงมาลัย จัดให้มีโครงการบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ วัดคุณแม่จันทร์เขตประเวศกรุงเทพ ทุกวันอาทิตย์ที่สองของทุกเดือน จึงขอเชิญกุลบุตรที่สนใจเข้ารับการบรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริเวณสวนป่าศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวัน กรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง ห้า สี่ หก ห้า สัพพารสัง ธรรมรโสชินาติ รสพระธรรมชนะรสทั้งปวง ณสถานที่แห่งนี้มีความสงบเย็น ท่ามกลางแมกไม้ธรรมชาติ เป็นธรรมอุทยานกลางพระนคร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันไพศาล เพื่อพุทธศาสนิกชนจักได้ปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนาสัมมาปฏิบัติตามพุทธวิธี ณ สัปปายสถานนามศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ถนนพระรามหนึ่ง เขตปทุมวัน กรุงเทพ ณ ธรรมสถานแห่งนี้มีการอบรมธรรมปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน วันละสามเวลา คือ เจ็ดถึงแปด นาฬิกา สิบสองถึงสิบสาม นาฬิกา และ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาฬิกา สำหรับในวันอาทิตย์จักได้อาราธนาพระวิปัสสนาจารย์พระเถรานุเถระจากจังหวัดต่างๆมาแสดงธรรมเป็นกรณีพิเศษ ในช่วงเวลา สิบสามถึงสิบห้า นาฬิกาเดือนละสองครั้ง สอบถามรายละเอียดได้ที่มูลนิธิศาลาพระราชศรัทธาโทรศัพท์ สอง ห้า สาม แปด แปด สอง สอง และ สอง ห้า สอง ห้า สี่ หก ห้า